ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะคะในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเองตรง ในพื้นที่กะรนนะคะทางสถานีตำรวจภูธรกะรนก็ได้เตรียมความพร้อมในการรับมือเกี่ยวกับเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมตามที่ได้มีการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ครับ
พันตำรวจเอกคุณเดช ณ หนองคายผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกะรนค่ะได้มีการนำเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรแล้วก็สายตรวจนะคะมาเรียงแถวเพื่อที่จะชี้แจงถึงภารกิจแล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานการณ์ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมขังในพื้นที่ตามประกาศของพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งมีการระบุนะคะว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมไปถึงพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มได้โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็พื้นที่ลาดเชิงเขาค่ะ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับว่าทางด้านของสถานีตำรวจภูธรกะรนนะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านการจราจรและการช่วยเหลือประชาชนในไว้ล่วงหน้าเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นไฟฉายเสื้อสะท้อนแสงพร้อมกับจัดเตรียมนะครับป้ายประชาสัมพันธ์ข้อความนะครับในการเลี่ยงเส้นทางครับ รวมไปถึงกรวยยางด้วย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในด้านการจราจรในกรณีที่เกิดน้ำท่วมขังนอกจากนี้ก็ได้ประสานงานไปกับเทศบาลนะครับเครือข่ายแหลมไทรนะครับ โดยนะครับเป็นการบูรณาการนะครับสำหรับการทำงานการช่วยเหลือการหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินพร้อมทั้งแจ้งเตือนนะครับให้พี่น้องชาวเรือนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็ขอให้เรือเล็กนะครับงดจากฝั่งในช่วงนี้ด้วยครับ
ทั้งนี้ค่ะทางสถานีตำรวจภูธรกะรนก็ยืนยันถึงความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยของประชาชนในทุกสถานการณ์นะคะแล้วก็ขอให้ประชาชนค่ะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดพร้อมกับปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อความปลอดภัยของตนเองแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ